แต่น่าเสียดายนะครับ ร้านคุณเนี่ย ไม่มีเมนูหอย
ถ้าต่อไปคุณอยากทานเนี่ยคุณโทรจองล่วงหน้าได้นะคะ พี่เต๋อฉันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ
จูนรีบไปหาหมอก่อนนะ แล้วกลับไปพักผ่อนที่บ้าน
จู ใจเย็นก่อนสิทำไมคุณเล่าร้อนจังเลยอ่ะ
ร้อนก็ถอดเสื้อสิคะ
ของโต๊ะนู้น
ไก่ผักขิงไข่ดาวมาแล้วค่ะ
อาหารน่าทานจังเลยนะครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ เก็บตังค์ครับ
ทั้งหมดหกสิบบาทค่ะ
นี่ครับ ไม่ต้องทอนครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ชอบอาหารร้านดิฉันค่ะ
แต่น่าเสียดายนะครับ ร้านคุณเนี่ย ไม่มีเมนูหอย
ถ้าต่อไปคุณอยากทานเนี่ยคุณโทรจองล่วงหน้าได้นะคะ
น่าอิจฉาแฟนคุณจังเลยนะครับ ที่ได้กินแต่ของอร่อยอร่อย
อุ๊ย ผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ใช่แฟนฉันหรอกค่ะ เขาก็แค่พี่ชาย
อ๋อ งั้นก็แสดงว่า คุณโสดใช่ไหมครับ ผมขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ขอบคุณครับ ไว้ ผมจะโทรหานะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับพอดีว่าติดธุระ
ได้ค่ะ รอนะคะ
ครับ
อ่ะพี่ พี่เต๋อฉันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้น จูนรีบไปหาหมอก่อนนะ แล้วกลับไปพักผ่อนที่บ้าน
โอเคเดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะ
อืมรีบไปเถอะ ทำไมจูไม่รับสายนะ หรือว่าเป็นอะไรไปหรือเปล่าวะ ไม่ได้ละ ต้องกลับไปดู
โอ้ย จู ใจเย็นก่อนสิทำไมคุณเล่าร้อนจังเลยอ่ะ
ร้อนก็ถอดเสื้อสิคะ
ทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยเข้าบ้านคนอื่นก็หัดเคาะประตูบ้างดิ
พี่ต่อ
จู ทำแบบนี้กับพี่ได้ไงอ่ะ จูเป็นเมียพี่นะ ไหนบอกว่าเราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันไง
นี่คุณ ไหนคุณบอกว่าไอเนี่ยมันเป็นพี่ชายของคุณไง
พี่ต่อใครจะสร้างครอบครัวกับพี่จนก็จนหนูไม่ไปทนเหนื่อยหรอกนะจนยังไงก็จนอยู่วันยังค่ำหนูเนี่ย จะไปเริ่มชีวิตใหม่กับพี่เขา
ดี ในเมื่อจูอยากไปอยู่กับมันนัก พี่ก็จะไม่ห้ามจู ขอให้โชคดี
เออไปเลยนะ
ไปดิ มึงนี่นะ
พี่ หนูกลัวแล้วพี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะพี่นะ
กลัวก็ดีจะเลิกยุ่งกับกูสักที
พี่พี่จะไปไหนอะพี่อย่าไปเลยนะ
หุยน่ารำคาญว่ะกูจะบอกมึงให้นะมึงเนี่ยก็เป็นแค่ที่ระบายลมกูเท่านั้นแหละกูเนี่ยมีลูกมีเมียแล้วเว้ย
พี่ หนูขอร้องอะพี่อย่าไปจากหนูเลยนะ
ขอร้องเหรอ คนอย่างมึงเนี่ยไม่มีใครเขามาจริงจังด้วยหรอก ขนาดผัวดีๆของมึงเนี่ยมึงยังทิ้งเขาไปเลยแล้วกูเนี่ยนะจะเอามึงมาเป็นเมียเชิดหน้าชูตาในสังคมอ่ะ ฝันไปเถอะ ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวนะ คนเลิกยุ่งกับกูสักที
พี่ พี่เข้ามาก่อนนะพี่ พี่จะไปไหนอะพี่ พี่ต่อ
เอาจู หน้าไปโดนอะไรมา
พี่ต่อ ไอ้นั่นอ่ะมันซ้อมจัว พี่เรากลับมาเหมือนเดิมได้ไหม นะ
มีอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก จู นี่หลินแฟนใหม่พี่เองอะ เรื่องของเรามันจบลงแล้วนะ ตั้งแต่ที่จูเดินออกจากชีวิตของพี่
พี่ต่อ
จูไปเถอะ ตอนนี้พี่มีชีวิตที่ดีกว่าแล้ว หลิน ไม่ต้องไปคิดมากนะ ชีวิตผมดีขึ้นก็เพราะคุณนะ รักคุณนะ
ค่ะ